สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำผงมันม่วงนะคะซึ่งเป็นวิธีถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะถ้าเพื่อนๆมีมันม่วงเยอะนะคะสามารถทำเก็บไว้ได้เลยค่ะไว้สำหรับทำขนมหรือว่าทำเป็นชามันม่วงไว้ชงดื่มก็ได้ค่ะ ในท้ายคลิปเราจะมีผงมันม่วงที่เราซื้อมาเปรียบเทียบให้ดูกับผงมันม่วงที่เราทำขึ้นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะใช้มันม่วงอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมใดๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นมันม่วง 100% ค่ะปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ค่ะตามที่เพื่อนๆมีล้างทำความสะอาดนะคะจากนั้นก็นำไปนึ่งค่ะเราจะตัดแบ่งให้ชิ้นเล็กลงนะคะเพื่อนึ่งให้สุกเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะหรือเราจะใช้วิธีการอบก็ได้นะคะถ้าอบนี้แนะนำให้อบทั้งลูกเลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะหรือว่านึ่งจนสุกนิ่มค่ะถ้าเราอบก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีเช่นเดียวกันค่ะใช้ไฟ 175 องศานะคะหรือตามเตาอบที่เพื่อนๆมีเลยค่ะเมื่อสุกนิ่มแล้วนะคะเราก็นำออกมาลอกเปลือกออกให้หมดค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำขณะที่มันยังร้อนอยู่นะคะเพราะว่าจะทำได้ง่ายมากกว่าค่ะ หลังจากที่เราลอกเปลือกมันออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำมันมาบดให้ละเอียดค่ะโดยการใช้ช้อนตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะจากนั้นก็ใช้ส้อมค่ะบดมันให้ละเอียดค่ะหรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการนำลงเครื่องปั่นก็ได้นะคะก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะแต่วิธีการบดด้วยมือนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ มันที่เราใช้เป็นมันพันธุ์โอกินาวานะคะซึ่งปลูกในท้องถิ่นค่ะปลูกในไทยของเราเองค่ะซื้อมาจากเกษตรกรในพื้นที่นะคะกิโลกรัมละ 25 บาทเท่านั้นเองค่ะ พันธุ์นี้เนื้อเขาจะมีความละเอียดนะคะแล้วก็มีสีสันที่สวยงามอย่างที่เห็นค่ะ พันธุ์อื่นๆก็สามารถใช้ได้ค่ะแต่สีสันอาจจะแตกต่างไปตามพันธุ์ที่เราใช้ค่ะ หลังจากที่เราบดมันละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไปตากแดดค่ะวิธีการตากเราจะนำมันที่บดละเอียดแล้วนะคะเกลี่ยให้ทั่วบนตะแกรงค่ะจากนั้นก็นำไปตากแดดค่ะถ้าไม่มีแดดสามารถผึ่งลมได้นะคะ ถ้าแดดร้อนจัดนะคะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็แห้งค่ะขึ้นอยู่กับวิธีการนึ่งหรือวิธีการอบด้วยนะคะถ้าอบก็จะเร็วกว่าค่ะ ก็จะได้มันที่แห้งแบบนี้นะคะจากนั้นเรานำมันที่แห้งสนิทแล้วนะคะนำมาเข้าเครื่องปั่นนะคะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นนะคะสามารถใช้วิธีการโขลกนะคะหรือว่าการตำในครกได้ค่ะ เมื่อเราปั่นจนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ผงมันม่วงที่ละเอียดแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่นำไปใช้นะคะเราจะทำให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นโดยการกรองด้วยตะแกรงค่ะ เราจะนำมันม่วงที่บดละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ กรองด้วยตะแกรงค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะใช้ตาถี่มากถี่น้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าจะต้องการละเอียดมากขนาดไหนนะคะ จากนั้นเราจะกรองนะคะด้วยตะแกรงแบบนี้ค่ะ เราจะร่อนออกเฉพาะส่วนที่ละเอียดนะคะ เก็บไว้ค่ะ ส่วนที่หยาบนะคะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราสามารถนำไปทำขนมหรือทำอย่างอื่นได้ค่ะ โดยการนำไปแช่ในน้ำร้อนหรือว่าต้มในน้ำร้อนนะคะ เขาก็จะละลายนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ก็จะได้ผงมันม่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเทียบกับมันม่วงที่เราซื้อมานะคะ เป็นมันม่วงที่ซื้อออนไลน์มาค่ะ เป็นมันม่วงแท้ 100% นะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกมาจากซองนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ มันที่เราซื้อมานะคะ ลักษณะสีเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเนื้อที่ละเอียดมากเลยนะคะ มากกว่าที่เราทำเองค่ะ อันนี้ชงละลายได้ง่ายกว่าเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเนื้อที่ละเอียดค่ะ ไปดูผงมันม่วงที่เราทำขึ้นเองวันนี้ค่ะ นี่นะคะ ผงมันม่วงที่เราทำเองวันนี้ สีสันเขาจะม่วงสดใสมากเลยค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นผลมาจากเราใช้พันธุ์มันม่วงที่มีสีสันสวยงามค่ะ แต่ความละเอียดนะคะ ยังไม่ละเอียดเท่ากับที่เราซื้อมาค่ะ แต่ก็ใช้ได้นะคะ เวลานำไปใช้เราก็ไปชงในน้ำร้อนค่ะ หรือต้มในน้ำเดือดนะคะ ก็จะละลายง่ายค่ะ วิธีการเก็บนะคะ เราจะเก็บในภาชนะที่ปิดมิดชิดค่ะ หรือเพื่อนๆจะเก็บในถุงซิปแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดไว้ให้สนิทนะคะ ก็จะสะดวกเวลานำมาใช้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำได้ง่ายๆได้เองที่บ้านค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ